สิบสอง แรงงานกัมพูชาที่เคยทำงานในประเทศไทยรู้ตัวแล้วว่าถูกหลอกให้กลับประเทศต้องอยู่อย่างอดๆอยากๆไม่มีงานทำซ้ำรัฐบาลไม่เหลียวแลแห่อพยพหอบลูกจูงหลานเสี่ยงตายลักลอบกลับไทยช่องธรรมชาติเมื่อเวลา สิบนาฬิกาวันที่ เก้า สิงหาคม หกสิบแปด พันตำรวจเอกณภัทรพงศ์สุภาพรผู้กำกับการตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดสระแก้วเผยว่าสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาด้านอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วขณะนี้ไม่มีความตึงเครียดใดๆหลังที่ประชุม เจ บี ซี ทั้งสองประเทศได้ประกาศหยุดยิงทำให้ประชาชนตามแนวชายแดนคลายความกังวลลงไปมากมีเพียงบางส่วนที่ยังไม่ไว้ใจผู้นำกัมพูชากลัวไม่รักษาคำพูด ซึ่งสถานการณ์โดยรวมถือว่าไม่มีความตึงเครียดใดๆแต่เจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงของไทยยังคงตรึงกำลังอยู่ในที่ตั้ง และเตรียมความพร้อมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นอกจากนี้กองกำลังบูรพาได้กำชับให้กองกำลังป้องกันชายแดนยังคงเฝ้าระวัง และคุมเข้มตลอดแนวชายแดน โดยเฉพาะการป้องกัน และสกัดกั้นการลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายตามช่องทางธรรมชาติหลังมีข้อตกลงหยุดยิงพบว่ามีความเคลื่อนไหวของแรงงานชาวกัมพูชาจำนวนมากที่เคยทำงานในประเทศไทยแล้วเดินทางกลับประเทศช่วงเกิดสถานการณ์ชายแดนเตรียมจะลักลอบกลับเข้ามาทำงานในประเทศไทยอีกครั้งโดยเมื่อเย็นวานนี้ แปด สิงหาคม หกสิบแปด ตม.สระแก้วร่วมกับหน่วยเฉพาะกิจอรัญญประเทศกองกำลังบูรพาและชุดควบคุมกรมทหารพรานที่หนึ่งได้ร่วมกันจับกุมชาวกัมพูชาจำนวน สิบสอง คนเป็นชาย แปด คนหญิง สี่ คนพร้อมเด็กเล็กอีก ห้า คนขณะกำลังเดินเท้าลักลอบข้ามตะเข็บชายแดนช่องธรรมชาติจากฝั่งกัมพูชาเข้ามาในประเทศไทย บริเวณสวนปาล์มพื้นที่บ้านผ่านศึกตำบลผ่านศึกอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วตรวจสอบไม่พบหนังสือเดินทางหรือเอกสารอนุญาตทำงานในประเทศไทยแต่อย่างใด สอบถามเบื้องต้นชาวกัมพูชาทั้ง สิบสอง คนรับว่าเคยทำงานและค้าขายอยู่ในตลาดโรงเกลือ ชายแดนอำบลอรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วหลังเกิดสถานการณ์สู้รบชายแดนไทยกัมพูชารัฐบาลกัมพูชาได้เรียกร้องให้ชาวกัมพูชาที่ทำงานในประเทศไทยกลับประเทศอ้างว่าจะมีงานให้ทำและรัฐบาลกัมพูชาจะดูแลพวกตนก็เชื่อ จึงเดินทางกลับภูมิลำเนาแต่อยู่มาเดือนกว่าแล้วงานก็ไม่มีทำรายได้ก็ไม่มีอยู่กันอย่างอดๆอยากๆไม่มีเงินจะเลี้ยงลูกรัฐบาลก็ไม่มาดูแล จึงตัดสินใจชวนกันเดินทางกลับมาทำงานฝั่งไทยอีกครั้งแต่ด่านพรมแดนยังไม่เปิด ทำให้ต้องลักลอบข้ามแดนช่องธรรมชาติโดยติดต่อนายหน้าชาวกัมพูชาลักลอบพาข้ามแดนแต่ต้องเสียเงินคนละ สามพันห้าร้อย บาทแต่สุดท้ายก็โดนเพื่อนร่วมชาติหลอกนำมาปล่อยทิ้งไว้ริมชายแดนบริเวณช่องธรรมชาติให้พวกตนเดินเท้าเข้าไทยเองสุดท้ายก็มาถูกเจ้าหน้าที่ไทยจับกุมตัวได้จากนั้นเจ้าหน้าที่ จึงควบคุมตัวทั้งหมดส่งให้พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรคลองน้ำใสอำเภออรัญญประเทศดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ซึ่งนายตรันอายุ สี่สิบสาม ปีหนึ่งใน สิบสอง ชาวกัมพูชา เผยว่าวอนคนไทย อย่ารังเกียจแรงงานกัมพูชาเลยตอนนี้ เขารู้แล้วว่าถูกหลอกกลับบ้านเมื่อไม่มีงานไม่มีเงิน และไม่มีกินเขาก็จะต้องอพยพกลับมาทำงานที่ไทยเหมือนเดิม พวกเขาต้องการหาเงินเลี้ยงครอบครัวเท่านั้นหากด่านชายแดนไม่เปิดเขาก็ต้องลักลอบเข้าไทย จึงอยากให้มีการเปิดด่านเร็วๆ เพราะชาวกัมพูชาจำนวนมากกำลังจะอดตายแล้ว